ญาติพี่น้องนะครับ จะเป็นพี่น้องแถว รำมศักดิ์เนี่ยก็ได้ช่วยงานกันนะครับ เรียงแถวเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทั้งเครื่องแห่มาเราก็จะ ให้เครื่องแห่นี่รับประทานก่อนช่วงนี้ฟังเพลงก่อนเจ็บคอ
นี่แกก็มาถ่ายตรงอื่นนี่แกจะมาถ่ายตรงนี้เนี่ยไอ้เขาเนี่ย
ก็กำลังจะตัก จ้องอยู่เนี่ย
ไอ้แป้นมันมาอะไร ไอ้แป้นมาอะไรกัน มาแต่เช้ามืดเลย
มาแต่เช้าแล้ว
แกมาจากบ้านกี่โมง
<laughs> สวัสดีครับ
สำหรับรถคันที่เจ้านาคนั่งนะครับเอาเก้าอี้ขึ้นไปสัก 3-4 ตัวนะครับ ดูเก้าอี้ขึ้นไปสัก 3-4 ตัวนะครับ มันต้องมีคนถือสัพพทน และก็ถือผ้าไตร ถือกลวยที่จะถวายอุปชาคู่สวดนะครับ